แล้วแต่เลย OG ก็ดีนะ OG ก็ดีมากออร์แกนิกอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเล่น small side game นะครับสามทีม ทีมละ 5 นะครับ
Jokers will play outside and one inside. Jokers one touch, the rest two touch.
โอเคนะครับโจ๊กเกอร์นะ
ไปได้
โค้ชครับพูดถึงการฝึกซ้อมในวันนี้หน่อยครับ
Today we divided the group in two small groups. One group, the players who play more than 60 minutes yesterday. Another group, the players who play less, because we want to have quality training with the players who didn't have time to play yesterday, to raise up the intensity, because they need to be ready for the next games if we need them.
ครับผมในส่วนของการซ้อมวันนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ลง 11 ตัวเมื่อวานแล้วก็ลงมากกว่า 60 นาที ก็จะทำโปรแกรม Recovery ฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นและลงน้อยนะครับ เป็นกลุ่มผู้เล่นที่ลงน้อยเมื่อวานก็ ซ้อมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เพื่อเร่งของเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ intensity ความเข้มข้นอะไรต่างๆ เพื่อให้พร้อมไว้นะครับ รวมกับกลุ่มที่ลงเล่นไปครับ
หลังจากชัยชนะเมื่อคืนนี้ครับได้พูดคุยกับนักเตะหรือกระตุ้นนักเตะ ยังไงบ้างครับในแมตช์ต่อไป
After last night victory, you have any team talk to the player yet or not?
We only talk about how to get experience from this game, but tonight we will have the tactical talk with the video analysis that now we are developing. Before dinner today, we will have an analysis of yesterday game to see the things that we need to improve and the things that we have to keep doing well.
โอเคครับ ก็มีการพูดคุยเบื้องต้นนะครับในเรื่องของเราจะเก็บประสบการณ์จากเกมเมื่อวานที่เราชนะยังไงได้บ้างนะครับ แต่วันนี้ก่อนทานอาหารมื้อค่ำนะครับ ก็จะเป็นเรื่องลงรายละเอียดลง detail ในเรื่องของวิเคราะห์เกมแท็กติกเมื่อวานนะครับ โดยใช้วิดีโอ ซึ่งช่วงเช้าวันนี้ก็เป็น งานของทีมงานนะครับที่จะทำการวิเคราะห์ แล้วก็ เตรียมวิดีโอที่จะใช้ในการประชุมลงรายละเอียดเรื่องของแท็กติกเพื่อพัฒนาทีมเราต่อไปครับ
ครับได้ศึกษาข้อมูลคู่แข่งอย่างเวียดนามไว้บ้างครับ
ขอโทษครับไม่ได้เพราะว่า
ได้ศึกษาคู่แข่งข้อมูลของเวียดนามครับไว้บ้างหรือยัง
You scout Vietnam yet? Have any information about Vietnam?
Yeah, I have information about every individual player because I have some insider in Vietnam. I know one person who lives there and knows every detail of the players. I have individual videos of the players, but not the team tactics because this team, they restarted 1 month ago to start the trainings. So I have a little bit information individually, but we will wait for the game against Singapore to see the big picture. But for the details, we are working already and we know all the players. Most of them, I played against them 2 years ago when they were under 19.
โอเคครับผมก็เบื้องต้นนะครับก็มีข้อมูลนะครับในเรื่องของผู้เล่นเวียดนามเป็นรายบุคคลนะครับ เพราะว่าทางโค้ชซัลบามีเพื่อนนะครับที่ อยู่ที่เวียดนามนะครับก็ส่งข้อมูลมาให้เทปการเล่นของผู้เล่นรายบุคคล แต่ว่าในส่วนของทีมแท็กติกของทีมชุดนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลเพราะว่าเป็นทีมที่เพิ่งรวมตัวกันฝึกซ้อมนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของ ข้อมูลผู้เล่นรายบุคคลนะครับ ก็จะทำงานนะครับวิเคราะห์แล้วก็เตรียมวิธีการเล่นครับ